แล้วก็มา run through ตั้งแต่เช้าแล้ว ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้จะบอกไงดีมันเป็นความตื่นเต้นเมื่อวานก็นอนไม่หลับ จริงเมื่อวานนอนไม่หลับ
<chuckles>
เรารู้สึกว่าแบบ
เออ
มันถึงมันถึงวันนี้แล้วอ่ะมันมันเตรียมงานมานานพอสมควรเราเลยรู้สึกว่า
อือฮึ
เราได้มามอบความสุขให้กับทุกคนสักที
เออ เพราะว่าแฟน ๆ นี่คือต้องแบบรอกันเต็มมาก คือแบบเหมือนกลับมาเจอฟิล์มวันนี้ใกล้ ๆ แบบใกล้ชิด
ใช่ครับ ผมก็รอเจอเหมือนกันมันมันมันตื่นเต้นแบบบอกไม่ถูกจริง
เออ เออ ๆ เพราะปกติเวลาเจอกันตามงาน ก็คือแบบเนาะ ก็แค่แบบอาทักทายใดๆ
ๆใช่ครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นมันเป็นงานที่แบบ
อือ
มันเป็นมากกว่างานอื่นๆอ่ะมันเป็นงานที่เราทุกคนตั้งใจทำสิ่งนี้เพื่อ
อือฮึ
เพื่อให้คนที่สนับสนุนเราเขาเขาได้รับความสุขกลับบ้าน
อือฮึ
แล้ว จัดในเดือนธันวาด้วยผมก็เลยรู้สึกว่า เออเหมือนอยากให้เป็นของขวัญปีใหม่ กับทุกๆคนที่มาในงานนี้ แล้วก็ทุกๆคนที่ดูจากทางบ้าน
อืม อือฮึ อืม เอาจริง ๆ แฟนมีตครั้งแรกความพิเศษหลายคนมันต้องแบบเขารอลุ้นอะ เออ
พิเศษครับ สีผมผมก็พิเศษละ
เอ เห็นไหม เออ เออ แค่มาดูสีผมเหรอ?
อย่างอื่นด้วยแบบอย่างแรกเลยคือเมื่อวานก็ไปทำสีผมมาใหม่เลย
<chuckles> เออ เออ
ใช่ครับ แล้วก็มีโชว์พิเศษอีกเยอะแยะมากมาย
ๆ ๆ ๆ
รวมถึงมีของขวัญพิเศษให้กับแฟนๆทุกๆคนเลย
อืมอย่างเห็นอืม
วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรเยอะไหมคะ
เยอะแน่นอนครับ แต่ว่าต้องไปติดตามในงาน
อืม
ซึ่งจะเริ่มในอีกไม่ช้านี้แล้ว
เออ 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 ๆอย่าง
คนก็รอลุ้นคู่จิ้นนะว่าจอจะมาหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
คนรอลุ้นคู่จิ้นเราว่าจะมาหรือเปล่า
คู่จิ้นเรา มา
เรามาอยู่แล้วเราบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขามา
อืม เออเห็น
รอรอคนรอช็อตนี้เลย
เออ
แต่มาแบบไหน อันนี้ไม่รู้ อ่า
<laughs>
อันนี้ต้องไปลุ้นเอาเอง
เออ เออเห็นจากที่ซ้อมไง หลายคนก็แบบ อุ๊ย บนเวทีมันจะต้องยังไง ม โมเมนต์ฟีลไหน
เออมันก็ต้องมันก็ต้องดูในงานสิครับ อยากรู้ก็ซื้อบัตร live streaming ได้นะครับ
อา
ก็ยังตอนนี้ก็ยังขายอยู่
ขายยันนาทีสุดท้าย
ใช่ครับ
<chuckles> เออ ๆ ๆ เอาจริง ๆ เราตั้งใจกับแฟนมีตครั้งนี้มากน้อยขนาดไหนฟิล์ม
ก็อย่างที่บอกไปเลยเราตั้งใจมากๆครับ เราเตรียมงานมานาน
อือฮึ อืม เครียดตั้งแต่วันแรกยันวันนี้ <chuckles> กดดัน ยังไงบ้าง?
เออไม่ไม่เครียดไม่กดดันแต่ตื่นเต้นมากกว่า
อืม ๆ
เรารู้สึกว่าเราเราเราอยากมอบความสุขกลับบ้านให้กับทุกๆคน
อือฮึอืม
มันเป็นความตื่นเต้นมากกว่า มันไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอ่ะ มันไม่ใช่ความเครียด
เออ เพราะว่าด้วยความที่แบบ เออ มันจะต้องแบบ เดี๋ยวอันนั้นทำอันนี้เซอร์ไพรส์แฟน ๆ อะไรอย่างเงี้ย กลัวแบบ เออ แฟน ๆ แบบ
เฮ้ยคือผมเราเราเราตั้งด้วยเราทำด้วยความสุขอะเราเลยรู้สึกว่ามันไม่เครียดที่จะที่จะทำ
อืม อือฮึ อืม
เห็นแฟนๆมากันเยอะแล้วของขวัญเยอะมากรู้สึกไงบ้างอะคะ
อืม
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบที่ทุกคนคิดถึงเราขนาดนี้ทุกๆคนแบบสนับสนุนพวกเราวันนี้ ก็ถึงวัน วันแฟนมีตแล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขก้อนใหญ่ๆกลับบ้าน
อืมวันนี้ไม่ใช่แค่แบบ บ้านเรานะเหมือนสตรีมสตรีมมิ่งทั่วโลกเด้อเอ่ออยู่ที่ไหนก็ดูได้
ใช ครับก็อย่างที่บอกไปนะครับใครอยากดูนะครับบัตรสตรีมมิ่งยังขายอยู่ บัตร live streaming ยังขายอยู่นะครับ
<laughs> เออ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 เหมือน เหมือน เห็นเขาเห็นภาพซุ่มซ้อมกับแจมกับตรงๆเออเออเออยังแบบเล่าสักนิดนึงที่ว่าแบบซ้อมหนักกันยังไงบ้าง
ครับ ก็ก็อย่างที่เห็นก็มา run through กันตั้งแต่เช้าแล้วมาซ้อมมา sound check กันตั้งแต่เช้าแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือมีมีไปซ้อมกับวง
อือหือ
ข้างนอกด้วย
อืมแสดงว่าเพลงใดๆก็คือจะได้ฟังกันเต็มที่
คือทุกอย่างมันพิเศษหมดแล้วครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าไม่รู้จะพูดยังไงคือตั้งแต่การเลือกเพลงทุกๆอย่าง ก็เป็นเพลงที่ เราร้องที่นี่ที่แรกอะ
อ้าวเออเห็นไหมล่ะเออ
ทุกทุกเพลงทุกเพลง ทุกเพลงหรือเปล่านะแต่คิดว่าทุกเพลงนะ
อืม
ที่ที่เลือกคือ เลือกด้วยความหมายเลือก
อือหือ
แล้วก็เป็นเพลงที่ไม่เคยร้องในงานไหนมาก่อน
อ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแค่ฟังแค่นี้ก็ขนลุกละเออ
ใช่ถึงได้บอกว่าเซอร์ไพรส์มันเยอะมากเยอะจน
เออ
อยากให้พูดเลย
อืม
ซื้อบัตรมาดูดีกว่า
เออ
ขายเก่งจริง
ถ้าครั้ง ถ้าครั้งนี้มัน happy จะมีทุกๆปีเลยไหมคะ
ก็อยากมีครับอยากมีอยากมี
เออ
อยากมีทุกๆปีเพราะว่ารู้สึกว่าเอออยากอยากเจอกับแฟนๆเพราะว่าผมรู้สึกว่า บางทีบางคนอ่ะปีนึงเขามาเจอเราได้แบบครั้งเดียวหรือแบบนานๆทีมาเจอเรารู้สึกว่า
อืม
ถ้ามาเจอกันในวันที่มันเป็นวันพิเศษได้มันก็คงจะดี
อืมอ้อนสักนิดนึงสิ <chuckles>
ก็อย่างที่บอกครับเซอร์ไพรส์เยอะมากยังไงก็ บัตร live streaming ยังขายอยู่นะฮะ
<chuckles> โอเค
โอเคครับ
อ่ะ insert นิดนึงลูก
เดี๋ยวพี่จะ สองโหวันนี้แบบ ชุดของน้องฟิล์มแบบออร่ามาก
<laughs> ขอบคุณครับ
ตรงนี้นะจ๊ะตรงกลางหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ